นะครับบ่ได้แต่แขวคือว่าละหัวพญาหารนะครับมึงเลี่ยมดานะครับเด้อมึงหางนะครับเนาะเครื่องเพจนะครับ ความแดงเนี่ยให้ไปเลยพี่น้องครับเก่าเต็มสิบนะครับเนาะเอออีพ่อตัวทองแล้วบ่นี่
อ่ะตรวจเรียบร้อยครับ
ตัวทองแล้วบ่ อ๋อรับประกันนะพ่อเนาะ
รับประกัน
สถานะท้อง KF31 นะครับพี่น้องครับ ตัวทองเรียบร้อยนะครับเนาะรับประกันท้องนะครับเนาะสามตัวก็ได้ทั้งสามตัวนะพ่อเนาะ
ถูกต้อง <laughs>
เออ
ออกนี่บ่แดงบ่ซื้อ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผมมื้อนี้มื้อนี้สิพามาเมืองง่วงงานพี่น้องครับพามาเปิดราคาวัวหน้าคอกนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวหนุ่มไทยง่วอยู่แถวบ้านนะครับผมมื้อนี้รอรอรอบ้านนะครับผมมาอยู่ที่คอกของพ่อหารนะครับเนาะเป็นเป็นพี่น้องผมนี่แหละพี่น้องครับเป็นญาติกันนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับ
ดีครับ
ตัวนี้มาใหม่บ่นี่
มาใหม่ครับ
โอ้สร้างเผือกสร้างเผือก <laughs> บ่แดงแต่แขวเนาะ
มาใหม่มาใหม่
สไตล์พอยังหานนี่บ่แดงแต่แขวนะครับพอหานว่าถังงัวบ่แดงบ่เอาของเราว่านะครับตัวนี้แม่มากนะพ่อเนาะ
แม่ม่านสามเดือน
ท้องสามเดือนท้องก็พอได้พอนี่
ม่านสาว
ท้องก็ KF สามหนึ่งเนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
อีพ่อตัวทองแล้วบ่นี่
อ่ะตรวจเรียบร้อยครับ
ตัวทองแล้วบ่ อ๋อรับประกันนะพ่อเนาะ
รับประกัน
สถานะท้อง KF สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ ตัวทองเรียบร้อยนะครับเนาะรับประกันท้องนะครับเนาะ
ต้อง กัน
ท้ายนี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกๆนะพ่อเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกบวก
เป็นงัวลามลึกพี่น้องครับมึงนะครับเด้อโอ้แข้งขานะครับเนาะแข้งขาดีนะครับ คุณเชียงโบดครบเครื่องนะพ่อเนาะ
ครบเครื่อง
ตัวนี้ลำคาใหญ่อยู่พี่น้องครับลำคาบ่หน่อยนะครับเด้อใหญ่อยู่นะครับ เขาออกทางนี้บ่พ่อ
โอ้ตอนนี้ละ
อีพ่อจุ้งมาผิดเดี๋ยวบ่มามึงเสือมาจุ้งมามึงนะเออจุ้งยางมึงนะนะครับให้มึงนะครับ กินยาเก่งบ่พ่อนี่
โอ้ยเป็นเรื่องยาว่าต้องห่วง
กินเก่งขนาด
มีเท่าใด
โอ้นะครับลำต้นหนาอยู่นะครับนะเออแดงจึงคืนนะครับเนาะนะครับบ่แดงแต่แขวคือว่าละหัวพญาหารนะครับมึงเลี่ยมดานะครับเด้อมึงหางนะครับเนาะเครื่องเพจนะครับ ความแดงเนี่ยให้ไปเลยพี่น้องครับเก่าเต็มสิบนะครับเนาะเออส่วนเรื่องเครื่องเรื่องโบสนี่พี่น้องครับมึงเอาเด้อครับมึงแข้งขานะครับ ขอบเอ่อปลายหูดำนะพอเนาะ
อ่า
เออขาดำเครื่องเพจดำนะครับโอ้สุดยอดนะครับ เป็นสาวท้องแรกนะพอเนาะ
สาวตัวแรก
สาวท้องแรกสถานะท้องสามเดือนกับ KF สามหนึ่ง รับประกันท้องนะครับ ตัวท้องเรียบร้อยนะครับเนาะใบหลอดครบนะครับผมเอาอีพ่อบัตรนี้อยากฟังราคาไหม
เปิดแปด
แปดเท่าไหร่
จับแปดสองนี่
แปดสองนะพ่อเนาะ
อ่าเปิดแปดสอง
แปดหมื่นสองพันบาทพี่น้องครับ
ต่อกันได้
ต่อรองหน่อยนะครับผม
ต่อรองได้
อืมเป็นงูหลังงามนะครับ หลังสวย หลังสวยนะครับเนาะเป็นงูเหลี่ยมแดกดีนะครับ อ่าแดงดีนะครับเนาะหนาๆพี่น้องครับตัวนี้บจอยนะครับเด้ออีพอลองช็อตคือช็อตข้อเห็นมั้งพ่อช็อตข้อเห็นมั้งเนี่ยมั้งเนี่ย เออพี่น้องจะได้เห็นนะครับเนาะปัจจุบันงูเตี่ยนะโมเมนต์นะพี่น้องครับ เป็นงูลำใหญ่ แก็บถมแก็บถมหัว <laughs> นะครับเออนะครับ
เกือบเกือบหัว
ถ่ายประมาณร้อยสี่สิบบวกๆนะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกบวก
สถานะท้องสามเดือนนะครับผม แปดหมื่นสองพันบาทนะครับผม พี่น้องครับเมืองไห้ละเอียดละเอียดนะครับเด้อ ไว้ยังหานี่ก็สิเป็นลุงผมนะครับเนาะเป็นญาติพี่น้องครับ อ่าแต่อยากมามึงว่าอยู่ขอกอยู่ฟาร์มมาได้ที่พิกัดบ้านบ้านบ้านยางนะครับเนาะ บ้านยางตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บอกว่ามาถามหา อ่า พญาหารมาสั่นนะครับเนาะ โอ้ คุณเชียงขนาดเลยพี่น้องเลย ไอ้พ่อจุงยางอีลองพ่อจุงยางวนมึงเนี่ยเห็นพี่น้องคนมึงทายางเนี่ยครับมัน มันตกมันถอนบ่นะครับเนาะ อืม รับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างนะครับไปฮีลาไปยางไป
เออ ตกถอนคืนได้
เอ่อถกถอนขึ้นได้นะครับ บ่ท้องก็ขึ้นได้
อ่า
นะครับ โอ้สุดยอดลำโตพี่น้องครับ นี่แหละครับงัวสาวทองแรงนะครับเนาะ ของ KF31 นะครับผม ถือแดดเรือมองๆพี่น้องครับ <laughs> นะครับบ่แดงตีแขวคือว่าครับตัวนี้นะครับเนาะ
บ่แดงแต่แก้ว
นุ่มมีติงบ่พอนี่
ฮะ
นุ่มมีติงบ่
บ่ แต่มีมีอยู่จุดหนึ่งหน่อยๆ
อ๋อจุดหนึ่งไหมให้พี่น้อง
เออนี่นี่นี่
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยนะครับ
แค่น้อยใช่ล่ะ นี่นี่ตอนนี้เอง
เลย
นี่นี่
อ๋อมันนิดเดียว
นี่มันบ่แม่นติงดอกเขาเอิ้นบ่เอิ้นติงดอกจังซี่
นิดเดียวนะพอเอาพอออกมาพอออกมาผมจะขอไปมึงครับ
เออนี่นี่ นี่
ให้พี่น้องมึงนะครับเราพิจารณามึงนะครับผม
เออ เอา
เออ
นี่ครับมันบ่แม่นติงดอกนี่
อ๋อนิดเดียวนะครับเนาะอ่ะโอเค
นิดนึงเออ
กะตีไปกะตีไปติงนะพอเนาะ
บ่เออกระติงน่ะมันสิออกแบบนึง
บอลเขาตีเขาตีไปติงอะไรไปให้เขาไปอ่า
อ่าอ่าอ่า
พี่น้องสิเขาใจง่ายๆนะครับผม
เออ
นี่แหละครับบ่าวหนุ่มไทยงัวละเอียดพี่น้องครับอย่าว่าบ่าวหนุ่มไทยบ่ละเอียดนะครับเด้อ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ
บ่มีปัญหา
บ่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับเนาะ ให้รู้ปกตินะครับงาม แปดหมื่น
สอง
แปดหมื่นสองนะพอเนาะ
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองหน่อยนะครับผมอีพ่อมันครบนี่ได้พอบ่ขายบ่เนี่ย
ผมนี่ก็ว่า <laughs> มันกำลังแม่มันกำลังขึ้น
<laughs> เอาไว้ฟังเนี่ยพี่น้องเพิ่นมาให้แล้วเท่าไหร่
เออ เพิ่นนี่เพิ่นให้
เพิ่นมาให้เท่าไหร่หรอ
สิบสองแล้ว
สิบสองแล้ว
อ่า
แม่ขึ้นหนึ่งรอบแล้ว
ถึงหนึ่งรอบแล้วแต่ว่าบ่ทันสมลูกกำลังได้
ครับ
เดือนหนึ่งกับหกวัน
พี่น้องครับ ลูกไส้ซีไว้นะครับผม
เออลูกไส้ <laughs> เคนี่อันนี้ละเค
โอ้ ไอเคสามหนึ่ง
เออ KF สามหนึ่ง
นี่แหละครับพี่น้องครับอนาคตพอพันธุ์นะครับ เออ
KF สามหนึ่ง
สุดยอดดีๆนะครับ สามตัวก็ได้ทั้งสามตัวนะพ่อเนาะ เออ
ออกนี่บ่แดงบ่ซื้อ
<laughs> โอ้นะครับรอๆนะครับลูกสาวลูกชายลูก
ไส้ลูกไส้
ลูกชายเคฟนะครับเนาะแม่เพิ่นนะครับ
ไส้เก้
แม่เพิ่นนะครับเด้อ
มาก หล่อมากหล่อมาก
อีพอจะเอาไปสมนะพ่อเนาะ
เอาไว้สม สมก่อนนะ
<laughs> อ่ะพี่น้องครับบ่เนี่ยนะครับผมราคามามามาต่อรองราคาได้
อ่าบ่แน่ เออบ่แน่ต่อราคาได้
ราคาละเตออนนะครับ ในราคาแล้วก็สิขายอยู่พี่น้องครับแต่ว่าเขามาให้ไปแสนสองนะพ่อเนาะ
เอาไว้แสนสอง
นะครับ โอ้ลำนี้ลำนาพี่น้อง นะครับ แปดหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะแม่ม่านนะครับสาวทองแหล่นะครับผม
ต่อรองได้
ขาย ขายก็แม่ลูก <laughs> แดงคือกันเลย
ก็ก็
เออ นะครับ พี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับเด้อนะครับ บ่าวหนุ่มมันจะของหัวนะครับเนาะเดี๋ยวถึงมาส่งให้ได้ครับผม แต่ว่าขออีพ่อนี่เน้น เน้นเน้นเน้นว่าเมืองนาคอนะพ่อเนาะ
ครับเน้นเน้นเน้น
มาเมืองนาคอดีกว่า
เบิ่งหน้าคอก
เพราะว่าอีพ่อแล้วก็ โทรศัพท์เราก็บ่ค่อยรับบ่ค่อยเป็นนะครับเนาะแต่ว่าก็โทรมาได้อยู่นะพ่อเนาะ
โตได้
นะครับสิขึ้นเบอร์ต้นนวลให้นะครับ ขึ้นเบอร์พี่น้องให้นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเมืองนครนี่อีพ่อว่ารถดีอีกนะครับเนาะ
อ่าบ่เสียงนี่บ่เอาดอกงัวน่ะ
อืม
นั่นล่ะ สวยมาก
นะครับ เบอร์แดงแต่แขวนะครับ โอ้ตัวนี้ก็รอครับเตี้ยครับล่ำขาลูเคเอฟนะครับเนาะ
นั่นละในท้องนั่นก็แม่นเขาละ
เออ
นั่นละโตมัน
ตัวนี้มันจะเดือนพอตัวเท่าไหร่เดือนเดือนกว่าเป็นบ่
เดือนเดือนหนึ่งกับหกเอ้ยเดือนหนึ่งกับสิบหกวัน
หนึ่งเดือนสิบหกวันนะครับเนาะ
เออหนึ่งเดือนสิบหกวันแล้ว
ลูกชาย KF31 นะครับพี่น้องครับหนึ่งเดือนสิบหกหมื่นนะครับเนาะ ทุนครับแม่เพิ่นนะครับเนาะ นะครับได้ราคาก็ว่าสิขายอยู่นะครับผมบ่ได้ก็สิเลี้ยงสมเอาลูกมันพอเนาะ
ครบเครื่อง
รอรอ
รอลูกสาวลูกชายรอ
ใช่รอนะครับเนาะ
รอนู่นหรอ
ครับพี่นะครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับได้กด subscribe นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเนาะ
สาว สาว หนาคม
นะครับ ผู้ใดอยากให้บรรลุไม่แทงง่วงให้กับบอกได้นะครับเด้อ ไปได้ทุกที่ที่มีถนนนะครับเนาะ พี่น้องครับพอกันชนะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ